จ้า
จะไอ้เป็นจ้ะ
จ้า
เอ๊ะ
ชิมอะไร เมื่อกี้พ่อจ๋าโทรมาจ้า น้องแม่ ป้าป้า สิบอกน้องลูกแห้งก็เลยเลยป้าป้า ไหนมาดูกล้องมาดูกล้องเร็ว ไหนมาดูกล้องมาสวัสดีจ้าพี่ๆก่อน สวัสดีจ้าแม่ๆก่อนเร็ว
ถือมาเออถือมา
มา สวัสดีจ้าป้าๆก่อน
ถือมาถือมา
สวัสดีจ้า
เออจ้าจ้า เออจะได้เห็นโทรศัพท์ก่อนจ้าจ้าอยู่ไหน
สวัสดีจ้า อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ดีขึ้นไหมเหรอคะ
จ้า
มันก็ยังแหบอยู่ค่ะแบบแหบแหบแบบนี้แหละ ปกติมันก็ไม่ได้แหบขนาดนี้ วันแหละปกติมันก็ไม่ได้แหบ จ้า วันแหละเดี๋ยวก็คุยสิลูก นี่ไงนี่ไง
แม่เจ็บไปทั้งหมด อย่างมัดผมมาให้ยายดูผู้ใดเอาไปบ้างหัน เออ
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มสวยก่อนเช้าอ่ะ นั่งด้วยหน่อยแม่ บาย ให้บายอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง